ปู่ให้มาแล้วที่ว่าที่มา272ที่เขาถูกกันทั้งอำเภอนั่นนะ
ไม่ถูกกับเสาหัว
มาได้ประตูเสาไฟฟ้ากับเสาหัวเนาะงวดนี้ได้มาแล้ว718เลขผีสิง
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว718ก็เป็นที่มาของกุฏผีดุนั่นนะที่ว่าต้องเขียนยันสะกดไว้นะผีมันดุเนาะพระก็อยู่ไม่ได้ วันนี้ได้มาแล้ว718นะครับผมหมุนเอาในนั่น
งวดที่แล้วเขาให้ตัวไหนมาพี่
272
272ให้3ตัวเม็ดเดียว
เม็ดเดียววันนี้ก็ให้มาเม็ดเดียวเหมือนกัน718
สวัสดีครับพี่บ่าวครับ
สวัสดีครับ
พี่บ่าวเบื้องใต้คนดังนะครับช่วงนี้
คนดัง
กล้องเป็นยังไงไม่
เรียกว่าอะไรนะเลข
ชัด
อ๋อเลขผีสิง
เลขผีสิงดังอยู่
เลขผีสิงเนาะ
เป็นจากไหนเนาะ
272ก็ถูกกันทั้งอำเภอเนาะเลขผีสิงวันนั้นบ่าวไปตามเลขผีสิงเนาะอันนี้ไม่ใช่เลขพี่บ่าวนะเป็นเลขผีสิงปู่ให้มา
เลขผีสิงปู่ให้มา
ปู่ให้มาเป็นเลขผีสิงได้มาแล้ว
ครับ
ปู่ให้มาวันนั้นไปตามมันไปเจอของแท้เนาะ กุฏผีดุเนาะ
ดุจริงไหมพี่บ่าว
ดุจริงนะพระอยู่ไม่ได้เนาะทางวัดมีพระอยู่องค์เดียวเนาะผีมันดุ
เขาถูกมาแล้วกี่งวดพี่บ่าว
เขาถูกมา ที่แน่ๆนะ3 งวด2 ตัว2 งวด มันแต่2 ตัวนะเขาบอก ไปเจอสับเปลือนะพ่อสับเปลือแกว่า2 ตัวนะ นับไปถ้วน
ถูกจะนับไปถ้วน
แมนแกบอกนับหลงเนาะ
นับหลง
แล้วก็2 ตัว 3 ตัว2 งวดงวดก่อน678งวดนี้เขาให้272
เห็นว่าถูกทั้ง
ถูกโอ้ถูกทั้งอำเภอนะชัยวานนั้นถูกกันทั้งอำเภอ3-4 หมู่บ้านจนได้จ้างรถแห่
ครับ
เลขผีสิง
ถูกหมดจังหวัดเพราะว่า
ใช่
เขาประกาศใส่ไม้ได้ยินกันหมดได้ยิน
เป็นฮานใหญ่เนาะเลขผีสิง
เห็นว่าเขาประกาศใส่ไม้ใช่ไหม
ใช่เขาประกาศใส่ไม้เลย
ว่า
ซื้อก็บอกว่า เขาประกาศว่าตอนแรกเขาประกาศ227ตอนแรกกันนะตอนทีหลังเขาก็เยียบแล้วเขาก็บอกไม่ออกพ่อออก
ครับ
272เด้อ272เด้อเขาประกาศอยู่แบบนั้นเลยนะครับ
ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับ
ตัวเดียวเลยไม่ออกไปเยอะ ก็ประกาศตัวเดียวเลย
เห็นว่าคนที่ถูกมากที่สุดถูกเท่าไหร่ครับ
ถูก700,000
ถูก700,000
คนที่ถูกเยอะที่สุด700,000
เยอะที่สุด700,000
700,000แต่ว่าคนละหมื่น20,000คนละแสน2 แสนอีกเยอะนับไม่ถ้วนเนาะ
ยังไม่ได้คนละหมื่น20,000
ใช่
ไม่ถูกแต่คนไม่ซื้อ
ใช่บ่ถูกแต่เสาหัว
บ่ถูกแต่เสาหัว
บ่ถูกแต่เสาหัวเขาบอกนะคนแถวนั้นพูดอยู่นะ
เสาหัวนี่หมายถึงอะไรครับ
รั้วนั่นน่ะไม่บ่ถูกแต่เสารั้วบ่ถูกแต่เสาไฟฟ้าเนาะ
พี่ดีแต่ผมยิงติ้งเลยเนี่ย
ไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
พูดลักษณะแบบนี้ไปอยู่แถวบ้านผมไม่ถึงอาทิตย์นี่
ใช่ไหมพี่บ่าว
กวนถูกยิงติ้งโอ้ยอย่าบอกคำว่ายิงมันผิดกฎเพิ่น เอา
บ่ถูก
เอาไป
บ่ถูกเลยเสาไฟฟ้าเขาบอกเนาะ
วันนี้เขาบอกแล้วใช่ไหม
เขางวดนี้เขาให้มาแล้ว
พี่บ่าวไปมาแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้วได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ไปสถานที่จริงใช่ไหม
ไปสถานที่จริง ไปเจอของจริง
ครับ
เจอของแท้เลย
คุณลูกคุณพองเลยไหมครับ
ใช่ เขาให้มาแล้วงวดนี้
ครับ พอรู้ที่ไปที่มาไหมว่า เป็นอะไรให้มายังไงแบบไหนครับ
เขาว่าเป็น
เลขผีสิง
เป็นคนเขาแต่เขาบอกมาเป็นเลขผีสิงนะแต่ว่าเป็นภูมิของวัดนั่นนะเขาให้นะภูมิของวัด แบบว่ามาสิงคนแล้วก็บอกเป็นตัวเลยนะบอกให้หางเดียว บางทีบอกสองตัวบอกสามตัวมันก็ถูกกันนะ
ส่วนสองตัวถูกส่วนนับไม่ถ้วน
จุนนับไม่ถ้วนในนั้นพ่อสัปเหร่อเป็นคนบอก
ครับ แต่ทีนี้
มันมาบูม
ไปมาแล้ว
มันมาบูมงวดล่าสุดนี่เลยสอง
ล่าสุด
ไอ้272เนี่ยนะ
272คือเข้าสามตัว
เข้าสามตัว
ก็เลยบูมแต่ไอ้สองตัวนะบ่อยจนแต่
บ่อยคนแถวนั้นเขา
เขา
แต่ไม่ได้ออกข่าวแบบนี้ไง
ใช่มันไม่ได้ออกข่าว
ได้มี
ไม่มีใครไปถ่ายทำ
แม่ผมไปก็
ออกสื่อ
ผมก็เคยไปหาปู่อยู่นะ เพราะว่าปู่อยู่ที่นั่นก็พระธุดงค์สายใต้นะ
ครับ
เป็นพระอาจารย์
สายใต้อยู่ที่วัด
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวปู่ก็ต้องไปธุดงค์ลงใต้อีก วัดก็ไม่มีใครอยู่มีแต่พ่อสัปเหร่อ
มีแต่สัปเหร่อกับพระ
แม่
อยู่
กับพระอยู่องค์เดียวก็ผีมันดุเนาะวัดนั้น
แล้วมีกุฏิร้าง
ใช่
จริง
กุฏิร้างจริง ๆเขาเขียนเลยผีดุต้องเขียนยันสะกดไว้นะที่กุฏินะเขาเขียนเป็นยันสะกดไว้เลย
ครับ
เพราะผีมันดุเขาว่าเนาะ
เดี๋ยวเราอาจจะตามไปดูสักวันหนึ่ง
แล้ว
ใช่
กุฏิผีดุ
แมน
งวดนี้
ขนาดพระยังอยู่ไม่ได้อะคิดดู
ใช่
งวดนี้เป็นจังใดพระให้มาแล้ว บอกว่าพระให้มาแล้วอ่ะ
ให้มาแล้ว
เออเนี่ยเราก็ต้องการเหมือนกัน
รอฟังอยู่
เรารอฟังอยู่
เดี๋ยวรอฟังจากปากพี่บ่าวผู้ไปถึงที่เนาะแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้ว
ใช่
ครับ
นะครับ เป็นตัวไหนครับพี่บ่าว
718
718
ใช่
718ให้มาหางเดียว
ให้มาหางเดียว718ก็ตัดหมุนเล่นเอาในนั้นให้หมุนเอา
ก็เหมือนรอบที่แล้วเนาะ
เหมือนรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วก็ให้แค่2
272
272
ใช่ก็ตัดก็หมุนเอา
ก็หมุนเอาหมุนหกกลับเอา
ใช่หมุน
แล้วก็ตัดสองตัวก็ตัดเอาแล้วแต่ใจ
ตัดเอา 2227วันนี้ก็718ก็ตัดเอา78 17 18
17 18 78
ใช่ครับผม
งวดวันที่2พฤษภาคม 2568 ได้ตัวเดียว 718 ก็ไปตัดหมุนเอาเนาะ
ครับผม
อ่ะพิมพ์เรียบร้อยครับ
พิมพ์แล้วลงพิมพ์แล้ว
ให้พี่บ่าวถือโชว์ให้หน่อยครับ ให้ FC ดู
อันนี้เป็นเลข
ลงพิมพ์เอกสาร
ผีสิงนะพระธุดงค์สายใต้
พระธุดงค์เป็นเลขธูปใช่ไหมคะ
ใช่
ก็อยู่ที่นี่แหละ วัดเลขผีสิงนี่แหละ
แม่นวัดเลขผีสิงนี่แหละครับผม
ได้มาแล้วได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้วกับพี่บ่าวสายใต้นะได้จากพระธุดงค์สายใต้นี่นะครับ ก็ถือว่าเลขผีสิงว่าสั่นนะว่าหูสิงจังใดแต่ว่าชาวบ้านถูกกันระนาวรวยกันเป็นแถวทั้งอำเภอ
จังหวัด
นะครับ รอแต่ว่า อาจจะงวดนี้ทั้งประเทศก็ได้เนาะ
ครับ
ยันประเทศนอกอีก
ทั่วโลก
แล้วยังมีวันที่เท่าไหร่อีกวันที่25เหรอว่า
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราปูจะโทรมานัดอีกทีหนึ่ง
จะมีโค้งสุดท้ายด้วยใช่ไหมพี่
ใช่จะมีโค้งสุดท้าย
มีโค้งสุดท้ายประมาณวันไหนเนาะ
วันไหนครับ
ครับ ต้องรอให้ปูโทรมา confirm อีกทีนะครับผม
ต้องรอปู่คอนเฟิร์ม
ยังไม่มีกำหนดแน่นอนเนาะ
แมน
เดี๋ยวรอปู่
รอไว้นะครับผมพิมพ์รอใครเห็นคลิปนี้แล้วก็พิมพ์รอไว้นะครับผม
พิมพ์รอ
718
718ได้ไปแล้ว เอาไปก่อนเลยครับผม
ไปซื้อลอตเตอรี่
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
แต่อันนี้ไม่ต้องรอเอาไปก่อน
เอาไปก่อน
718 เอาไปก่อนไม่ต้องรอ แต่จะรอโค้งสุดท้ายใกล้ๆวันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพระธุดงค์จะโทรกริ้งกรังมาหาเนาะ
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่บ่าวนะ
ครับผม
พี่บ่าวมากๆเลยนะ
ครับ ครับผม
ที่แบ่งปันแนวทางนะครับให้กับ
ครับ
ทางช่องทุกๆคนนะครับได้ติดตามเนาะนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ทุกคนสาธุสาธุครับ
เขายังลืมของพี่บ่าวอยู่นะอะไรนะเลขลับสายใต้อะไรอีกนะมีไหม
อ๋อเลขนั้นมันไม่เข้ามันสุยทุกงวด
อะไรนะ
ไม่ออกมันสุย
มันสวย
มันไม่เข้า
สวยสวยสวยกี่แต้ม
แต้มเดียว
แต้มเดียว
มันสามงวดติดแล้วเนาะ
ฮะ
บอกว่า
เลขล็อก
เรียกล็อกเออเรียกล็อกสายใต้ใช่ไหม
มันไม่มางวดนี้เลยไม่ขอเขา
อ๋อ
เอาก็ถ้ารู้เรารู้แล้วว่ามันสวยเราก็ต้องขึ้น
มัน
ขึ้นแต้มลงแต้ม
เลยไม่ของวดนี้ไม่ขอ
เขาให้336มันออกสักเอ้ยเขาให้335มันออก36
เออ
แมน
แล้วก็งวดนั้น
เขาให้37มันออก27
นั่นน่ะ
มันสวย
งวดที่แล้วนะ
งวดที่แล้วก็ให้37มันออก27งวดก่อนเขาให้
บอกไปไทย
35มันออก36
อืม
ทีละสวยทีละแต้ม
มันสวยทีละแต้ม
ถือว่ามันยังมีลุ้นนะพี่เบา
แมนแต่งวดนี้
แค่แต้มเดียวเอง
งวดนี้เลยไม่ทักหาไม่ขอเขา
อ๋อไม่ลองดูหรอครับเลขไหมเขาให้กี่ตัว ให้มากี่ตัว
เขาให้มาหางเดียว
หางเดียวเอง
เดียวขึ้นลง
แปดแล้วบอก
เออแค่หางเดียวเองเนาะ
หางเดียว เดี๋ยววันนี้จะลองดูแต่ว่าวันนี้จะไม่
ครับ ยังไม่ถามใช่ไหม
แต่วันนี้ยังไม่ถาม
ยังไม่โทร
ยังไม่โทร
แค่แต้มเดียวงวดที่แล้วก็ให้26ออก27
เขาให้37ออก27
เอาพี่บ่าว
ให้37ออก2 27เนาะ
ผีสิงตัวนี้นะวันนี้อะไรก็พูดไป
เอาเป็นช็อต
รอติดตามเด้อครับ เด้อพี่น้อง
ขอสั้นๆ
สักครู่หนึ่งนะครับรอติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม